สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิวกระเป๋าไก่ต่อนะครับ ไก่แข่งนะครับ ผ้าลายพรางทหารแท้ให้ลูกค้าได้ชมนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ สอบถามดูก่อนได้นะครับ นี่ครับ ทำเองผลิตเองนะครับ ปีกส่งสอบถามดูก่อนได้ครับผม ดูรายละเอียดงานก่อนนะครับ นี่ครับ ระบายอากาศสองด้านซ้ายขวาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดปิดหน้าได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ซิปหน้าตัวนี้จะเป็นระบบล็อกนะครับ เป็นระบบล็อกนะครับ เผื่อท่านไหนสนใจนะครับ ผ้าเป็นผ้าลายพรางทหารแท้เลยนะครับ ชุดฝึกทหารนะครับ ขอบเหล็กด้านบนสองด้านนะครับ ซ้ายขวานะครับ จะทำให้ไก่ไม่หย่อนนะครับ ท่านที่ใส่ไปแล้วนะครับ จะไม่หย่อนนะครับ นะครับไก่จะอยู่ทรงจะไม่หย่อนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ เหมือนกันทุกใบนะครับ ระบายอากาศซ้ายขวานะครับ เปิดปิดหน้าได้นะครับ ไปป่าเราก็ปิดหน้าได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่เสียบหลักนะครับ เหมือนกันทุกใบนะครับ รายละเอียดด้านในนะครับ มาดูก่อนได้นะครับ เราเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับ ข้างล่างเป็นผ้าสองชั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ซิปบนนะครับซิปหน้านะครับซิปหน้าเป็นระบบล็อกอย่างดีนะครับซิปสีทองนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ การเย็บเราจะเนียบๆเลยนะครับ ได้นะครับ สายนะครับ เราจะทำให้เนียบๆขอบเหล็กซ้ายขวานะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะใส่ขอบเหล็กให้นะครับ กันไก่จะไม่หย่อนนะครับ ไก่จะอยู่ทรงนะครับ เหมือนกันทุกใบนะครับ ใบใหญ่นะครับ ใส่ได้ประมาณโลครึ่งนะครับ ไก่นะ ใส่ได้สบายนะครับ เป็นผ้าลายพรางทหารแท้เลยนะครับ หนาๆนะครับ เผื่อท่านไหนสนใจปีกส่งสอบถามดูก่อนได้นะครับ ให้คำแนะนำได้นะครับ ท่านที่ไม่สะดวกโอนนะครับ ทางค่ายก็มีบริการเก็บปลายทางนะครับ จ่ายเงินที่หน้าบ้านนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ ท่านไหนที่ไม่สะดวกโอนนะครับ โทรมาสอบถามดูก่อนได้ครับ ให้คำแนะนำได้ ไก่ท่านตัวเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักหรือว่าตัวใหญ่สั่งพิเศษก็สั่งทำได้ครับผม นี่นะครับ ตามภาพเลยนะครับ รายละเอียดนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ